เพื่อนๆ วันนี้สาวผู้ไทยสภา SasinaSweden มาทักทายสวัสดีค่ะในวันอังคารค่ะ วันนี้อากาศดีบรรยากาศดี สาวผู้ไทยจะพาไปล่องเรือค่ะ จะเอาเรือออกจะไปตกปลา อี พี นี้คือการไปหาปูหาปลา <laughs> บ่แม่นหาปูอะจ้ะ ไปตกเบ็ดจ้ะ ไปดูซิจะได้ปลาไหมคะ ไปตามสาวผู้ไทยไปเด้อ อันดับแรกก่อนที่เรา <laughs> โอ้ย อันดับแรกก่อนที่เราจะลงเรือนะคะ เราต้อง save ก่อน เราต้องมีเสื้อ เสื้อ save สำหรับนี่จ้ะ ว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำไม่เป็นเรา save ไว้ก่อนเนาะ เวลาเราลงเรือเนี่ย เราต้องใส่เสื้อชูชีพเสื้อแบบนี้ไว้ เวลาลงน้ำมันก็จะได้ลอยแล้วล่องแล้วล่องล่องลอย กันไว้ก่อน ฝนกับป้อแบ่งม่องแมงม่องแมงแต่มันไม่มีลมแค่นั้นละจ้า ไป นี่จ้ะ พ่อยานางก็นั่งพูวูพูเวคือเก่าจ้ะ น้ำเยอะเยอะนะจ้ะวันนี้น้ำขึ้นน้ำขึ้นอีหลีน้ำขึ้น จริงๆจะน้ำขึ้นนะวันเนี้ย น้ำเยอะแม้ฝนตกสองสามมื้อเนาะ ฝนตกจากทางเหนือลงมาทางใต้เนาะ มันก็เลยน้ำเยอะจ้ะ ไป วันนี้พ่อย่านางเนี่ยพาเราไป เดี๋ยวทักทายเขาก่อน พาเราไปตกเบ็ดนะคะ พาเราไปหาปลามันหมานเด้อพ่อใหญ่เด้อ ถ้าสาวผู้ไทยกับอันคุณชายไปอันตกปลาครั้งแรกของปีนี้นะคะ ตกปลาครั้งแรกของปีนี้ขอให้มันหมานขอให้ได้ปลาเด้อ ก็สิได้กินเนาะ โอเคค่ะ ไป ฝนกระตกอยู่จ้ะแยะๆอยู่ อันดับแรกเดี๋ยวเราสาวผู้ไทยจะพาไปเปิดนี่ก่อน โอ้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 ลอยแล้วล่องล่องลอยยับมายับมาไปดำเออขยับมา พ่อย่านาง พ่อย่านางเฟิร์ส ต่อไปก็จะเป็น Sasina นาง <laughs> โอ้ฝนคือแย่ๆจังสีน้องฝนตกเยอะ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 แต่ดีนะมันไม่
ใส่เสื้อชูชีพอะไรได้เรียบร้อยก็ตรวจความเรียบร้อยของเรือว่าเราพร้อมที่จะออกไหม อันดับแรกเรามีผ้าคลุมข้างบนเรือกันฝนไว้เนาะ แบบนี้อะจ้ะ ของข้างในเรือเราจะได้ไม่เปียก ขั้นตอนแรกถ้าเราเอาเรือออกไปหาปูหาปลาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างนิรันดรสะก่อนจ้า <laughs> บ่แม่นหยังดอกจ้า เปิดผ้าคลุมเรือออกก่อน ต้องปลดทีละกระดุมกระดุมกระดุมจ้ะ เขามีกระดุมของเขาอยู่ ปลดทีละกระดุมกระดุมแบบนี้จ้ะ สาวไทยก็ปลดก่อน ปลดออก ปลดออกแบบนี้จ้ะ ปลดออก ปลดออกแบบนี้จ้ะ ปลดออกทุกเม็ด ทุกกระดุม ให้สามารถที่เขาจะเงิบได้ไป กลับมาเอากล้องอีกได้จ้ะบัดนี้ ย่านบ่เห็น ย่านเพื่อนๆพี่ๆไม่เห็น
ปลดผ้ายาง เรือก่อนค่ะ ไปสาวผู้ไทยสิพาไปปลดผ้ายางเรือ
เอากล้องไปในเรือจ้ะบัดนี้ โอ
เรือ้ก็จะงงเงงงงเงงหน่อยจ้ะ
ยบัดนี้จ้ะ ไปไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เราจะปลดนิดหน่อยก็พอมั่งหรือยังไงวันนี้
ไปแบบนี้เลยนี่จ้ะ
เพราะว่าฝนมันตก
มันจะเป็นผ้าจ้ะผ้าหนาอย่างดีเลยจ้ะเนี่ย
ฝนตกแบบนี้
กันลมกันฝนจ้ะ
ฝนไม่ตกแรงหรอกลินเงี้ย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 
นี่จ้ะมันจะเป็นกระดุมล็อกๆแบบนี้
เออ ตกเรือซะหน่อย
เราก็ต้องปลดล็อกออก ปลดล็อกออกทุกเม็ดจ้ะ
<laughs> แม่นตกน้ำได้แต่ตกเรือ
จนสามารถที่จะเปิดประทุนได้พุ่นละจ้ะ เรือเปิดประทุน
ไม่ใช่ตกน้ำค่ะตกเรือ
<laughs> นี่จ้ะ อันนี้เราไปซื้อมาเขาก็ทำมาให้แล้วนะจ๊ะ อันเนี้ย
อืม
ผ้าผ้าคลุมเรือแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ข้าง
โอเค
เราก็ปลดออก สาวผู้ไทยถือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์
ถ้าเราไม่เอาออกเราก็ตกเป็ดไม่ได้จ้ะ
ข้างหนึ่งปลด
เราต้องเอาออกนี่จ้ะ
กระดุม
อืม
ของผ้าคลุมเรือนี่จ้ะเราจะปลดทีละเม็ดทีละเม็ดแบบนี้จ้ะ
เราต้องเอาผ้ายางออก ผ้ายางเรือค่ะ
สิลายตาแน่เด้อจักหน่อยเด้อจ้ะ
เรือจะโคลงเคลงนิดนึง
สาวผู้ไทยพาปลดแบบนี้แบบนี้ปลดออก
อืม เอาออกอีก
ปลดจนเขา
ถ้าเราไม่เอาผ้ายางออกเราก็
สามารถที่จะ เก็บพับได้อย่างเรียบร้อยพุ่นละจ้ะนี่จ้ะปิดออก
ตกเป็ดไม่ได้เนาะ โอเค
นี่จ้ะ
เงือบยัง ยังอีก
หน้าที่ของสาวผู้ไทยก็คือ
อืม
ต้องดูความเรียบร้อยของเรือจ้ะ
เอาอีก
ก็เปลี่ยนกันทำจ้ะบางทีก็คุณชายเขาทำ
ตกแค่นี้ไม่เป็นไรค่ะ มันตกไม่แรง
บางทีก็สาวผู้ไทย
เราตกแบบ ตก ตกฝนตกลินแบบ
สะใภ้สวีเดนก็เป็นคนเช็คจ้ะเป็นคนดู
แบบนี้ไม่เป็นไรจ้ะ เอาอีกเอ
ก่อนที่
อ
จะเอาเรือออก เราก็มาเช็ค
สามารถตกเบ็ดได้
ความเรียบร้อยของเรือแบบนี้จ้ะ
เอ้ายังบ่หมดอยู่
ทุกครั้งที่เราจะเอาเรือออก
เอาอีก เอาอีกปุ่ม
เพราะเราจะเอาผ้ายางคลุมเรือไว้อย่างนี้ตลอด
ปลดยังบ่หมด
นี่จ้ะ ปลดออกอันยังบ่หมดเด้อจ้ะหลายเม็ดขนาดกระดุมก็ได้
โอเค ไปบัดทีนี้เงือบ
เพราะปานเสื้อ
หมดแล้ว
เพราะปานเสื้อกันหนาวพุ่นละจ้ะ
เงือบ ปั๊มมัม
<laughs> เพ้อเวิงลงละจ้ะโอ้ยแล้วเรียบร้อยเห็นบ่
เงือบค่ะเงือบจ้ะ เดี๋ยว แป๊บ
ถ้าปลดเขาครบทุกเม็ดเขาก็จะเปิดผ้าม่านกั้งไปอีกของเขาเออจ้ะเสบียงของเราก็พร้อมกระเป๋า
ก่อนที่เราจะออกเรือก็เสบียงเราพร้อม กระโปรงกระเป๋า เราเอาไว้ตรงนี้อันนี้ที่แขวนอันนี้อยู่ข้างบนเรือแก้วน้ำ
อาหงอาหารกระเป๋า
แก้วน้ำที่
เครื่องดื่มแก้วที่ไม่สามารถแตก
ไม่แตก เป็นแก้วน้ำพลาสติก
<laughs> เป็นแก้วพลาสติกเบาๆนั่นเองจ้ะ
เอ่อที่นั่งก็แบบนี้
อะไรเราก็พร้อมเบาะเบอะสาวผู้ไทยจัดให้เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้ะ นี่ที่ตกเบ็ดเรา มีแล้ว โอเค
นี่จ้ะ เบาะอันนี้ที่ที่ตกปลาเราเรียบร้อยกระป๋องกระแป๋ง
ก็เก็บแล้วเรียบร้อยแบบนี้จ้ะ อันตอนแรก
ใส่ปลาใส่หยังก็เรียบร้อยนี่จ้ะ
แล้วก็ติดธงชาติ ของสวีเดนจ้ะ
ธงก็ต้องปักนะจ๊ะ ทุกครั้งต้องปักธง
เหลืองแดง ธงชาติสวีเดน
<laughs> ต้องปักธงแบบนี้อะจ้ะปลิวไสวไหวๆถ้าเวลาล่องเรือมันก็จะสวยเพื่อความสวยงามอะไรประมาณนี้อะจ้ะ
โอเคจ้ะ ทีนี้ก็รอคนขับจ้ะ คนขับ ยังไม่มาเลยจ้ะ มัวแต่คุยจ้ะนี่
สาวผู้ไทยให้เบิ่งอันนี้ก็
บรรยากาศก็ประมาณนี้จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยจ้ะ
ดีจ้ะ วันนี้มันเป็นวันธรรมดา
รอแต่คนมาขับ
คนไม่เยอะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนเต็ม
<laughs> รอพลขับจ้านี่จ้ะประมาณนี้นะจ้ะ
<laughs> เรือมีกี่ลำวันนี้อ่ะสาวผู้ไทยจะนับให้ดูหนึ่งลำที่สาวผู้ไทยยืนอยู่ Sasina โบ๊ท
อ่ะสาวผู้ไทยให้ดูเรือ ข้างๆเรือมีหลายลำเลยจ้ะวันนี้ มีสิบเอ็ดลำจ้ะ
แล้วก็สองลำ
เรือจอดกันวันนี้เรือไม้มีสิบเอ็ดลำสาวผู้ไทยนับให้ดู
วันนี้มีกี่ลำสองลำสามลำสี่ลำ ห้าลำหกลำเจ็ดลำ แปดลำเก้าลำ
สิบเอ็ดลำจ้ะ
สิบลำ
จอดได้ประมาณสิบสี่ลำแต่ก็เข้าออกไปตกปลากันก็มี
สิบเอ็ดลำ วันนี้มีเรือสิบเอ็ดลำแล้วจ้า
<laughs> หลายลำเหมือนกัน
เหลืออยู่ที่ว่างที่หนึ่ง
ที่มันว่างประมาณนี้ละจ้า
สิบสองลำก็จะเต็มท่า สิบสอง สิบสามลำ สิบสี่ลำก็จะเต็มท่า อันนี้มีแค่สิบ สิบ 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 สิบสอง นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดลำ <laughs> วันนี้มีเรือจอดท่าอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ดลำ บางลำเขาก็ออกไปตกปลาเหมือนกันจ้ะ วันนี้เราจะไปตกปลากันไปเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจ้า ทีนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ทะเลจ้า ออกท้องทะเลกันแบบนี้นะจ้า สาวผู้ไทยก็จะเปลี่ยนกับคุณชายเป็นคนขับเรือเหมือนกันจ้า ตอนนี้แกก็เป็นคนเอาเบ็ดลงไปในทะเล
เอสเบียก็
นะคะ นี่จ้า มาดูมาดู มาดูการตกเบ็ดของสาวผู้ไทย นี่จ้า ก็จะเป็นพะเวิร์กพะเวิร์กเอามือสองข้างบินพะแวกพะแวกคือจังงันผีเสื้อ <laughs> การตกเบ็ดของสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนเป็นแบบนี้นะจ้า บ่คือหมู่ดอกจ้า ตกเบ็ดสาวผู้ไทยจะตกแบบนี้ ดึงดึงดึงแบบนี้ ดึงสาวเส้นเอ็นเบ็ดแบบนี้จ้ะ สาวผู้ไทยจะเฮ็ดแบบนี้นะจ้า ในการตกเบ็ดของสาวผู้ไทยได้อยู่เด้อจ้า ผลงานได้มาสองตัวแมคควิล